ถ้าถามนักสะสมพระรุ่นเก่าดู พระอะไรควรมีบูชาสักองค์คำตอบส่วนใหญ่เหมือนกัน พระพิมพ์ขี่สัตว์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระเครื่องดินเผาที่รวมความนิยม พุทธคุณ ประวัติศาสตร์ และศิลปะยุคดั้งเดิมไว้ครบเครื่อง แม้หลวงพ่อปานจะละสังขารเกือบ100 ปีมาแล้ว แต่ศรัทธาและบารมียังคงอยู่ ใครได้บูชาพระพิมพ์ขี่สัตว์ของท่าน เหมือนได้ความคุ้มครองและพลังบารมีจากตำนานอยุธยา ที่นี่ Eager of Know หลวงพ่อปานโสนันโท หรือพระครูวิหารกิจจานุการ พระเกจิผู้เป็นตำนานแห่งอยุธยา เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน และมีวิชาอาคมเลื่องลือ คาถาเงินล้านเรียกทรัพย์ที่หลายคนรู้จัก ก็มีต้นกำเนิดจากท่าน วัตถุมงคลของหลวงพ่อปานนั้นขึ้นชื่อในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ ความเจริญก้าวหน้า แคล้วคลาด และเสริมดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นยันเกราะเพชร ยันมหาสะท้อน ลูกอมผง ผู้ที่บูชาเชื่อว่าท่านยังคงปกป้องดูแลดุจดังท่านมีชีวิตอยู่ จากที่ท่านเป็นศิษย์ของพระเกจิอาจารย์ดังหลายรูป โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ท่านศึกษาวิชาอาคมและวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงพ่อเดิม และพระอาจารย์อื่นๆอีกหลายท่าน ทำให้ท่านนั้นมีความรู้เชี่ยวชาญในการปลุกเสกวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูง ที่มาหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค วัดเก่าแก่โบราณแถวแม่น้ำน้อยจังหวัดอยุธยา ชื่อวัดมาจากชาวบ้านแถบนี้เลี้ยงวัวกันมากในอดีต หลวงพ่อปานเป็นอดีตเจ้าอาวาสรูปที่3ท่านมาตั้งสำนักธรรมและบูรณะปฏิสังขรณ์ให้วัดนี้รุ่งเรือง ก่อนจะบูรณะและสร้างวัดในจังหวัดใกล้เคียงอีกหลายแห่ง ท่านนั้นยังได้รับฉายาว่าพระหมอ เพราะรักษาชาวบ้านจากโรคภัยอันตรายต่างๆ โดยอาราธนาพระเครื่องของท่านในการรักษา ที่มาของพระเนื้อดินเผาพระพิมพ์ขี่สัตว์ทั้ง6พิมพ์นี้ เริ่มจากจุดนี้เอง หลวงพ่อปานมีความคิดว่าอยากจะสร้างเจดีย์ใหม่ ขึ้นมาแทนเจดีย์โบราณเดิมของวัดบางนมโคที่เก่าแก่มากแล้ว วันหนึ่งท่านได้นั่งสมาธิกลางป่าช้า นิมิตเห็นชีปะขาวมาบอกท่านให้สร้างพระปางนั่งสมาธิเหนือสัตว์ทั้ง6ชนิดขึ้นมา ท่านจึงได้สร้างพระเนื้อดินเผาชุดนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมซึ่งแต่ละพิมพ์นั้นมีพุทธคุณเฉพาะตัวแตกต่างกันอย่างเช่นนกทำนาไก่หากินเม่นเดินป่าปลาค้าขายครุฑอำนาจหนุมานรับราชการ และนี่คือสุดยอดพระเนื้อเผา และนี่คือสุดยอดพระพิมพ์ขี่สัตว์ทั้ง6พิมพ์ของหลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงไก่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดที่พบเห็นนั้นมีแยกย่อยอยู่หลายพิมพ์ และพุทธคุณที่โดดเด่นของพิมพ์ทรงไก่นั้นก็คือเมตตามหานิยมค้าขายสำเร็จใครที่ทำธุรกิจและการเจรจาติดต่อค้าขายจะนิยมบูชาพิมพ์นี้กันมากบางคนสังเกตจากพฤติกรรมของไก่ว่าไก่ฝูงหนึ่งมักจะมีตัวผู้เป็นจ่าฝูงเพียงตัวเดียวและมีตัวเมียล้อมรอบนับสิบก็เปรียบได้กับการค้าขายเจรจาการพูดจาที่ทำให้คนรักชอบนั่นเอง พิมพ์ทรงนกเชื่อว่าเหมาะกับคนอาชีพการเกษตรเพราะปลูกแล้วยังรวมถึงอาชีพด้านการสื่อสารเจรจานักพูดนักแสดงนักกฎหมายนักการทูตด้วยสัญลักษณ์ของนกนั่นเอง และพิมพ์ทรงนกนี้มีอยู่5พิมพ์ด้วยกันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป พิมพ์ทรงปลา ปลาคือสัญลักษณ์ของการค้าขายและมีชีวิตอยู่ริมแม่น้ำเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าการค้าขายทางน้ำช่วยให้รอดพ้นอันตรายจากสัตว์ในน้ำพุทธคุณเด่นด้านการค้าขายและปกป้องจากภัยทางน้ำ พิมพ์ทรงปลานี้เหมาะกับคนที่ทำอาชีพทางน้ำไม่ว่าจะเป็นอาชีพครูสอนว่ายน้ำอาชีพทหารเรือนักกีฬาว่ายน้ำและอื่นๆอีกด้วย พิมพ์ทรงเม่นมีพุทธคุณด้านการคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยเหมาะกับผู้ที่เดินทางบ่อยป้องกันภัยจากสัตว์มีพิษสิ่งอัปมงคลรอดพ้นจากอาถรรพ์ของป่านอกจากนี้ยังว่ากันว่าเด่นทางด้านการค้าที่ดินและเกษตรกรรมอีกด้วยเหมือนกับตัวเม่นที่มีขนแหลมรอบตัวมีอาวุธปกป้องตัวเองให้รอดชีวิตและหากินกับไร่นาป่าสวน พิมพ์ทรงครุฑ พระเครื่องพิมพ์ทรงนี้นิยมในหมู่ข้าราชการและผู้ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบสูงเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมอำนาจบารมีความเกรงขามและการปกครองลูกน้องรวมทั้งขจัดเรื่องไม่ดีและปรับฮวงจุ้ยให้อีกด้วย พิมพ์ทรงหนุมาน พิมพ์ทรงหนุมานนี้ทำท่าทางกำลังเหาะเหินในอากาศ อ้าปากกว้างหาวเป็นดาวเป็นเดือน เป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่นิยมในหมู่ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร เพราะมีพุทธคุณในด้านการปกครอง ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และความแคล้วคลาดคงกระพันอีกด้วย ทั้ง 6 พิมพ์นี้เมื่อมารวมกับผงวิเศษ 3 สูตร ยิ่งเพิ่มความขลังและศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น พุทธคุณของพระหลวงพ่อปานทั้ง 6 พิมพ์นี้ แต่ละพิมพ์มีพุทธคุณเฉพาะพิมพ์ ใครที่เน้นพุทธคุณด้านไหน ก็จะเสาะหาบูชาพิมพ์นั้นๆโดยเฉพาะ แม้หลวงพ่อปานท่านจะละสังขารไปเกือบ100 ปีแล้วพระพิมพ์ทรงประทับสัตว์ทั้ง 6 พิมพ์ของท่านยังคงเป็นสุดยอดพระเครื่องที่ลือลั่น ที่หลวงพ่อปานสร้างไว้เป็นตำนาน ไม่เพียงสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยพุทธคุณและศรัทธาจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเป็นที่ตามหาและนิยมบูชากันไม่เสื่อมคลาย พระเครื่องแต่ละองค์ไม่ได้เป็นเพียงของสะสมธรรมดาลูกศิษย์และผู้บูชาต่างยืนยันว่าท่านยังคงปกปักคุ้มครองอยู่ทุกครั้งที่อาราธนา ทุกครั้งที่นำบูชา พระเหล่านี้เหมือนเป็นศรัทธาที่จับต้องได้ คุ้มครองเราได้จริง ช่วยเสริมทั้งโชคลาภเมตตามหานิยม และความเจริญก้าวหน้า คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปาน ตั้งนะโม3จบแล้วต่อว่า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะสวาโหม ขอเชิญทุกคนที่นับถือหลวงพ่อปาน และบูชาพระเครื่องของหลวงพ่อปาน มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เจอกับตัวเอง หรือได้ฟังต่อๆกันมาใต้คลิปนี้กันเยอะๆค่ะ และเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแห่งความศักดิ์สิทธิ์และมงคลแก่ชีวิต กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Eager of Know ไว้ด้วยนะคะ